สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตอนที่ ทำ package 3 ของวีซ่า K1 นะคะ ตามที่สัญญากันไว้สำหรับ package 3 เริ่มกันเลยเนาะ <laughs> คือพอได้อีเมลจากสถานทูตแล้วเนี่ยว่า ready แล้ว แล้วก็อีเมลตามมาว่าให้เตรียมอะไรบ้างนะคะ อย่างที่บอกก็คือจะมีเวอร์ชั่น 2 อย่างก็คือเป็นถ้าเราปริ้นออกมาในลิงก์ก็จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแบบนี้ นะคะ สามารถส่งให้แฟนของเราอ่านได้กับเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบนี้ นะคะ ด้านในจะมีบอกว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างสำหรับวันสัมภาษณ์ นั่นก็คือ package 3 นะคะ พอเราลงทะเบียน DS160 แล้วเราลงทะเบียน gss จองสัมภาษณ์อะไรแล้วนะคะ เราไปตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนอะไรครบนะคะ ก็ต้องมาเตรียมเอกสารกัน จริงๆ เอกสารอันนี้สามารถเตรียมได้ตอนที่เรารอ ready เลยก็ได้ จะได้เป็นการเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ รูปถ่ายนะคะ2คูณ2นิ้วนะคะ เป็นเวอร์ชั่นมาตรฐานของทางอเมริกาเนาะ2ใบนะคะ แล้วก็หนังสือเดินทางนะคะ ก็คือพาสปอร์ตของเรา เล่มปัจจุบัน ถ้ามีเล่มเก่าที่หมดอายุเคยใช้ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคยเปลี่ยนชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เอามาให้หมดนะคะ มีกี่เล่มเอามาให้หมด แล้วก็ใบยืนยัน DS160 พอเรากรอกลงทะเบียนใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วหน้าสุดท้ายจะมีให้เราปริ้นนะคะ ปริ้นออกมาลักษณะก็คือจะมีรูปแล้วก็มีข้อมูลของเราอยู่ในใบนั้น นะคะ ใบยืนยันการลงทะเบียนใน gss เว็บสีฟ้านะคะ ที่เราเข้าไปสร้างโปรไฟล์จ่ายเงิน แล้วก็ไปจองสัมภาษณ์ใบนั้นปริ้นออกมาจะมีบาร์โค้ดตัวสำคัญเอาไว้ยื่นตอนที่เราไปสัมภาษณ์นะคะ ด่านแรกก็คือเขาจะขอดูใบนี้ดูใบบาร์โค้ดนะคะ ก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ จากนั้น ใบเสร็จการชำระค่าธรรมเนียมจากธนาคารกรุงศรี นะคะ ตัวนี้ได้แล้วก็เอามา Copy ใส่ A4 ไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยื่นให้เจ้ายื่นไปในแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หนังสือรับรองความประพฤตินะคะ ใบตำรวจนั่นเองนะคะ มีอายุการใช้งาน 1 ปีนะคะ หนังสือ สำหรับหนังสือรับรองความประพฤติเนี่ย ถ้าใครที่เคยมีคดีเนี่ย ก็ต้องยื่นใบสิ้นสุดคดีความด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าอันนี้มันจบไปแล้ว คดีนี้เราเคยมีจบไปแล้ว ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้อง ก็ยื่นปกตินะคะ ใช้ใบปกติ แล้วก็ ผลการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ มันจะมีเป็นซองสีน้ำตาล แล้วเขาจะเน้นย้ำไว้เลยว่า ห้ามเปิดนะคะ ตัวนี้ให้เอามานะคะ แล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ สูติบัตรนะคะ ของเรา แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แปลนะคะ ของเราเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอกสารถ้ามีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้เอามายื่นให้หมดนะคะ เปลี่ยนชื่อกี่ครั้ง เปลี่ยนนามสกุลกี่ครั้ง แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็มายื่นนะคะ ใบทะเบียนสมรส ใบหย่าอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้ามีประวัติการหย่าร้างมาแล้วก็ยื่นด้วยนะคะ ว่าสิ้นสุดแล้วได้มีการหย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสือรับรองสถานภาพการสมรสนะคะ หรือใบรับรองโสดนั่นเองนะคะ ไปขอได้ที่ที่ เรามีทะเบียนบ้านอยู่นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ไปขอที่นั่นนะคะ แล้วก็เน้นย้ำว่า ควรที่จะโทรไปสอบถามก่อนอำเภอเทศบาลอะไรเงี้ยค่ะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ใช้พยานไหม บางที่ใช้พยาน2คน บางที่ไม่ใช้เลย อย่างระยองเนี่ยค่ะ ตอนที่ไปขอเนี่ย ไม่ใช้พยาน ใช้ตัวเรา แล้วก็เอาไปบอกเขาว่าเอาอะไร แล้วก็มี อะไรนะ บัตรประชาชนด้วยนะคะ ไปขอได้ทั้ง2เวอร์ชันเลย จะไปขอเขาเป็นภาษาไทย และภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก่อนที่จะออกมาตรวจสอบดีๆว่าภาษาไทยมีปั๊มแดงตาครุฑหรือเปล่า คือปั๊มแดงของที่องค์กรนะคะ ต้องปั๊ม ส่วนภาษาอังกฤษไม่ต้องนะคะ หรือใครอยากจะเอาไปแปลที่กงสุลมีตราครุฑอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่ตามสะดวก แต่จริงๆแล้วตามที่ใช้ถ้าแปลออกมาจากสถานที่ราชการแล้วเนี่ยก็ใช้ได้เลย ประวัติเกี่ยวกับการเข้าเมือง ถ้าหากเคยถูกปฏิเสธการเข้าเมืองสหรัฐอเมริกา หรือว่าเคยยื่นคำร้องอะไรต่างๆเนี่ย ให้เอามายื่นให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าไม่เคยไปไหนไม่เคยอะไรก็ไม่ต้องยื่นไม่มีอยู่แล้วนะคะ หนังสือค้ำประกันทางการเงิน อันนี้จะเป็นของแฟนละ ในส่วนของแฟนเนี่ย เขาจะต้องเตรียม I-134 นะคะ พวกเอกสารการเสียภาษี W2 statement อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่ง เอามาให้หมดของแฟนเราบอกให้แฟนเราสแกนมาให้หมดทุกอย่างที่สนับสนุนเกี่ยวกับทางการเงินคือส่งมาให้หมดนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ดูว่าเขามีคุณสมบัติในการที่จะดูแลเรา support เราได้นะคะอันนี้ต้องบอกแฟนแจ้งแฟน หลักฐานความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็คือหลักฐานความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นพวกรูปถ่ายนะคะ มีรูปถ่าย มี การแชทคุยกันนะคะ มีพาสปอร์ตของแฟน ถ้าแฟนมาหาเราหรือเราเคยไปหาแฟนมีสแตมป์เข้าเมือง หรือค่าใช้จ่ายที่เขาเคยให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็มา ในเรื่องมันก็จะเป็นแบบ <laughs> ไม่เห็น <laughs> มันก็จะเป็นประมาณแบบเนี่ย เคยมาดูคอนเสิร์ตนะคะ มีของขวัญนะคะ มีแชท เห็นไหมคะ ไม่ต้องทำเยอะ ทำแค่ว่าเฮ้ย เนี่ยเห็นปะมีโทรหากันนะคะ มีรูป <laughs> มีรูปต่างๆแบบ เคยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องทำมาเยอะมาก คือถ้าแชทกันมาเป็นปีๆอะไรเงี้ย ให้เลือกตรงที่ แสดงถึง การวางแผนชีวิตก็ได้ หรือความสัมพันธ์ที่แบบเรารักกันนะ อย่างแบบคุยกันเรื่องเราจะแต่งงานกัน เราจะ มาอยู่ด้วยกัน เราจะไปเที่ยวที่นั่น ฉันรักเธออะไรเงี้ย คือพยายามแคปเอาตรงส่วนสำคัญการวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาไว้ แล้วก็เน้นย้ำว่ามันจะมีเน้นย้ำตอนท้ายจริงๆนะคะว่า อย่าจดทะเบียนสมรสกับคู่หมั้นของคุณ นะคะ เพราะว่ากฎก็คือเป็นคู่หมั้น ห้ามจดทะเบียนสมรส เดี๋ยวไปจดอีกทีนึงที่อเมริกาก็ได้ภายใน 90 วันนะคะ ไม่ต้องจดทะเบียนสมรส ไม่ต้องรีบ อันนี้ของวีซ่าคู่หมั้นก็คือต้องเป็นคู่หมั้นจริงๆนะคะ เอกสารทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ตอนที่เราไปสัมภาษณ์เราได้สัมภาษณ์นะคะ กรุณาไปก่อนเวลา ครึ่งชั่วโมง 15 นาทีก็ได้ ไปถึงเนี่ยเขาจะมีด่านตรวจร่างกาย ตรวจเอกสาร ตรวจกระเป๋า เอาแฟ้มนะคะ หรืออะไรเอกสารซองเอกสารแค่นั้นก็พอไปยื่นนะคะ ค่ะ ระหว่างที่พอเราไปถึงเนี่ยก็ต้องนั่งรอเวลาเพราะว่าจะมีหลายคิวเหมือนกันที่มาสัมภาษณ์ในวันนั้นนะคะ คิวของเราเดี๋ยวเขาจะเรียกชื่อนะคะ ตามเวลาที่เราได้ระบุเอาไว้ พอเรียกชื่อเสร็จด่านแรกเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารทั้งหมด กรุณาเรียงเอกสารให้เป็นไปตามใน package 3ที่ได้บอกเอาไว้ อะไรมาก่อน อะไรมาหลัง และเอาไปให้ครบนะคะ เพราะว่ากรณีที่คุณเอายัดยัดกันไปเนี่ย แล้วไปถึงเจ้าหน้าที่บอกขอใบนี้ หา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  ขอใบนี้หาหา มันไม่ smooth อะค่ะ มันทำให้คนข้างหลังเนี่ยเขาต้องรอคิวนาน แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้อง support หลายคนดูแลหลายคน เพราะฉะนั้นเตรียมเอกสารไปครั้งเดียวให้ดีให้ครบนะคะ เน้นย้ำตรงนี้ ระหว่างนั้นพอตรวจเอกสารเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้คุณนั่งรอ เขาจะให้เอกสารตัวนี้มา นี่นะคะ เป็นเอกสารที่วีซ่าที่ได้จากการแต่งงาน เขาจะอธิบายว่าเมื่อคุณแต่งงานเข้าไปอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับสิทธิ์ที่คุณพึงมีคืออะไรบ้าง คุณสามารถติดต่อได้ทางไหน ถ้าคุณถูกทำร้ายหรือคุณมีปัญหา คุณสามารถติดต่อที่ไหนได้บ้าง อันนี้เก็บไว้ให้ดีเป็นข้อมูลนะคะ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคตได้ หลังจากนั้นเขาก็จะเรียกนะคะ เรียก ชื่อต้องฟังดีๆนะ เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะเรียกชื่อแล้วก็เข้าไปก็เขาจะมีเป็นช่องช่องช่องให้สัมภาษณ์ค่ะ แล้วแต่ว่าคุณได้ช่องไหน แล้วก็ไปถึงไม่ต้องเครียด คือเข้าใจว่าทุกคนจะต้องประหม่า ก็ พยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพราะว่าท่านกงก็ใจดี แล้วก็ท่านถามอะไรมาตอบให้ตรงคำถาม สามารถเลือกได้ว่าเป็นภาษาไทยขออนุญาต สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะคะ อะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่ถนัดพูดภาษาอังกฤษมากนะคะ ท่านเข้าใจ แล้วท่านก็จะพูดภาษาไทยได้ด้วย นะท่านถามอะไรตอบแบบนั้น ตอบอย่างจริงใจ ตอบตรงไปตรงมา รับรองว่าผ่านแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ นะคะ แล้วก็อย่าลืม กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ เข้ามาติดตามชม เดี๋ยวรอบหน้า จะมารีวิวอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ จะมาทำให้หรือถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรที่มันแบบสงสัยสามารถถามได้ คอมเมนต์ถามได้ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเราจะช่วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ